แอดมินอยู่ที่สวนลุงคิดครับ นี่วันนี้มีคณะทัวร์ ทัวร์สว
วิดีโอ
ทัวร์สว
เดี๋ยวไอ้นี่ด้วยนะอัดคลิปด้วยนะ
ได้เดี๋ยวใจทำให้ครับ
การเดินทางครับ มาจากอำเภอเมืองสักสิบกว่าโลถึงวัดท่าไม้ลายแล้วก็เข้าซอยในง่วม นะครับที่นี่บรรยากาศไม่ต้องพูดถึง นี่ สไตล์วิวธรรมชาติมีแกะ มีสวนทุเรียนสวนองุ่นสวนหมาก สวนส้มสวนปาล์ม
นี่พาทั้งนายกสมาคม
มีจุดชมวิวด้วย
ยิ่งใหญ่มากนะทริปนี้
นี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เขาจะมีมาฝากจาก
มาทำเซอร์ไพรส์ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ทำเซอร์ไพรส์ นี่
สาธุ
เจ้าของสวนลุงคิดครับ
ขอให้ Big Star ทัวร์เจริญเจริญเต็มทุกทริป
เออขอบคุณครับ
นี่ครับมีทุเรียนมีบุฟเฟ่ทุเรียนด้วยแล้วก็มีข้าว
โอ้โหนี่เห็นไหม
สนุกสนาน
ด้วยเค้กทุเรียน
อ่ามี birthday ด้วย หลนปูมีปลา มีแกงป่า อุ้ยมี birthday ด้วย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
แม่วันประจวบเหมาะเสียเหลือเกินชีวิตนี่นะ
แม่เป็นครับอวยพรวันเกิดให้น้องจิ๋วหน่อยครับ
Happy birthday to you.
ไม่รู้แต่ว่า
แข็งแรงและไปเที่ยวกับพวกเราตลอด
กับ Big Star ทัวร์
จะบอกว่าอาหารมื้อนี้เป็นการ request เป็นการต้องความต้องการของคณะเดินทางนะครับ
มีแกงไตปลาด้วยครับ
สูตรนคร
สูตรนครศรีธรรมราช โอ้
สูตรเจ้าพระยา
ห่อหมก
ศรีธรรมโศกราชทรงเสวย
มีน้ำพริกกะปิด้วยมีสตอด้วย
ชีวิตทันทียี่สิบ สามสิบต้องตั้งให้เป็นเมืองลี
โอ้มีทุเรียนให้ด้วยครับ
ในการจะต้อนรับ
ครับ
ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับก็ผมสุรินทร์เหล่าภัทรเกษมครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรก็พร้อมด้วยนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาถึงนะครับก็ว่า รู้ว่าพี่ป้อมมาแล้วก็คณะมานะครับก็เป็นคณะ วี ไอ พี ที่ทุกครั้งที่มาเยือนจังหวัดชุมพรเราต้องลงมาให้การต้อนรับนะครับแล้วก็ รู้สึกดีใจนะครับพอรู้ว่าที่นี่สวนลุงคิดเขามีบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่แบบ เป็นร้อยร้อยท่านแล้วซึ่งพวกเราคนพื้นที่ ยังไม่รู้เรื่องตรงนี้เลยแล้วก็พอรู้ปุ๊บเราก็รีบตามมาเลยเพื่อจะมาดูแลพี่ป้อมแล้วก็ดูแลคณะพวกเราด้วยนะฮะชุมพรก็ อืมเป็นไม่ใช่เมืองรองนะจริงๆไม่ใช่เมืองรองเพราะว่าทุกคนที่ผ่านแล้วจะต้องแวะแล้วนะครับซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเรามีเยอะมากนะครับที่พวกเราไปเปิดไว้ที่โด่งดังมากอยากจะแนะนำให้ให้มาแล้วต้องไปอย่างเช่นเขาเทียนเหมินซานประตูสวรรค์ชุมพรยิ่งกว่าเมืองจีนอีกนะที่นี่ใครเขาเทียนเหมินซานประตูสวรรค์ชุมพร นะครับ ใช่ที่สวีนะครับที่นี่แบบหมอกนี้ทะเลหมอกของเรามีทั้งปีนะครับที่อื่นที่เมืองจีนไม่ได้มีทั้งปีแต่เรามีทั้งปีเนื่องจากว่า มันอยู่บนยอดเขาแล้วก็ข้างล่างจะเป็นสวนทุเรียนซึ่งจะต้องมีการรดน้ำทุกวันซึ่งพอเช้ามาก็จะมีหมอกที่สวยงามมากนะฮะอยากจะแนะนำแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ ประตูมหาสมุทรจะเป็นช่องประตูช่องภูเขาเป็นรู ที่ออกทะเลนะฮะอยากจะให้ไปตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน ร้อยปีซึ่ง เป็นมีเรื่องเล่านะฮะซึ่งจะมีเข้าไปแล้วจะเป็นชุมชนร้อยปีนะฮะแล้วก็จะมีตลาดแล้วก็มีประตูมหาสมุทรซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน นะครับแล้วก็ เกาะร้านเป็ดร้านไก่นั่งห้อยขากินปู หนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องไปให้ได้นะครับ
ขอทาง
สถานที่ท่องเที่ยวเรามีมากมายเลยถ้ำเขาเกรียบ สวยงามมากนะครับ เข้าไปค้นหาเข้าไป search หาได้เลย
นะครับถ้ำเขาเกรียบ
นะครับ แล้วก็
วันนี้ก็พาพวกเรามา
ชุมชนท่องเที่ยว
ชมคลิปนะครับ
ปากน้ำ
สวยงามมากแสงกำลังเข้าพอดีเลยท่านผู้ชม
ก็ ล่าสุดเราได้รางวัลมา
เดี๋ยวสักครู่
ติดหนึ่งในสิบของ
เราจะนำ ภาพสวยๆภาพนิ่งนะครับมาฝากท่านผู้ชม
ชุมชนยนต์วิถี นะครับก็ สารคดีเพิ่งออกทีวีไปเมื่อวานนี้นะครับอยากจะให้ไปย้อนรอยนะครับหนึ่งวันเที่ยวไม่จบตรงนั้นนะครับไปดูชุมชนร้อยปี
สวยงามมาก สวยงาม โอ้
นะครับเป็นชุมชนเก่าแก่แล้วก็มีวัดวาอารามมีจุดชมวิวมีสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับก็ ถ้าให้พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวนะให้เข้าไปดูที่เพจชุมพรฟ้าใหม่เราจะมีปักหมุดไว้เลยร้อยจุดเช็คอินชุมพรแต่จริงๆเรามีถึงสองร้อยจุดนะซึ่งเราปักไว้ตั้งหลายปีสิบปีที่แล้วนะครับตอนนี้เรามีประมาณสองร้อยจุดเช็คอินชุมพรนะผมเจ้าของเพจชุมพรฟ้าใหม่ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องราวของการท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรเข้าไป search แล้วก็ไปค้นหาได้เลยนะครับก็ ขอให้ทุกคนเที่ยวแบบมีความสุขนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับครับ
ครับก็ขอบพระคุณ